สวัสดีค่ะ คุยแต่บอลยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ตอนนี้พบกับเบลเบลค่ะ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนทุกท่านนะคะ เข้าสู่เบลเบล Present ก็จะเป็นช่วงของการพูดคุยต่างๆนะคะ ว่าจะเรื่องราวใดเกี่ยวกับนักฟุตบอล ลูกบอล สนามฟุตบอลนะคะ หรือแม้กระทั่งกองเชียร์ต่างๆของแต่ละทีม เราจะหยิบยกแต่ละอย่างขึ้นมาพูดคุยให้เพื่อนได้ฟังกันค่ะ ช่วงนี้นะคะก็ต้องบอกเลยว่าอาจจะต้องเป็นช่วงเวลาของการปรับตัวของเบลค่อนข้างมากนะคะ ที่จะต้อง <coughs> พูดชื่อนักฟุตบอลทีมต่างๆนะคะ ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะคะ ออกตัวก่อนเลยเพราะว่าไม่ได้เก่ง แล้วก็ไม่ได้ช่ำชองในเรื่องของชื่อหรือว่าทีมสักเท่าไหร่นะคะ ชื่อบางชื่ออาจจะต้อง อ่านตามที่เราคิดว่าน่าจะประมาณนี้เนาะ ไหนๆนะคะ เมื่อวันเนี่ยก็เมื่อวันก่อนเนี่ยทางอาร์เซนอลเนี่ยเขาก็ เก็บคะแนนได้ดีนะคะ เป็นฝ่ายชนะเนาะ เก็บคะแนน ได้ดีแล้วนะคะ เราก็เลยอยากจะมาเล่าเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับตำนานของอาร์เซนอลกันสักหน่อยค่ะ แต่ตำนานนี้ไม่ใช่ประวัติทั้งหมดนะคะ แต่จะเป็นตำนานนักเตะปืนใหญ่ของอาร์เซนอลนั่นเองค่ะ เบลนะคะก็ ไปเจอมานะ เขาก็รวบรวมนะคะ 10 ตำนานของอาร์เซนอลเอาไว้นะคะ มาดูกันเลยว่ามีใครบ้างนะคะ คนแรกที่จะพูดถึงนะคะก็คือเฮร์รี่ อองรีนะคะ ชื่อนี้เนี่ยเบลก็คุ้นหูอยู่บ้างเหมือนกันนะคะ อาจจะผ่านจากหน้าหนังสือพิมพ์หรือข่าวกีฬาต่างๆนะคะ บอกเลยว่าคนนี้นะคะเป็นตำนานหัวหอกนะคะของสโมสรอาร์เซนอลเลย เขานะคะสามารถทำประตูได้สูงสุดไปถึง 228 ลูก เป็นนักเตะที่ครบเครื่องเอามากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของเรื่องความเร็วแล้วก็การจบสกอร์ค่ะ คนต่อไปนะคะ โทนี่ อดัมค่ะ คนนี้นะคะเป็นไอคอนของสโมสรอาร์เซนอลเลยค่ะ เล่นที่สโมสรนะคะถึง 14 ปี ลงเล่นนะคะมากถึง 669 นัด คว้าแชมป์กับทีมนะคะอย่างมากถึง 10 ถ้วย เป็นแนวรับที่ครบเครื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร่างกายในการเล่นหรือว่าลูกกลางอากาศนะคะ ได้การยอมรับว่าเป็นผู้นำที่ดีที่สุดตลอดกาลเลย คนต่อไปนะคะ เดนนิส เบิร์กแคมนะคะ คนนี้เนี่ยเป็นความสุดยอดนะคะของทีมปืนใหญ่นะคะ ภายใต้การดูแลทีมของอาร์แซน เวนเกอร์นะคะ ที่พาทีมขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดนะคะ ในตลอดระยะเวลา 11 ปีนะคะ ซึ่งพาทีมคว้าแชมป์ 1 ถ้วย ทำประตูทั้งหมด 120 ลูกนะคะ เป็นนักเตะที่กุนซือไว้วางใจท่านหนึ่งเลย ต่อไปนะคะ ปาทริก วิเอโร หรือว่าวิเอรานะคะ คนนี้เนี่ยเป็นนักเตะที่อยู่ตำแหน่งกองกลางนะคะ เขาเนี่ยถือว่าเป็นแกนหลักของสโมสร เขาพาทีมคว้าแชมป์ FA คัพได้ถึง 4 ครั้ง รวมไปถึงแชมป์ลีกไร้พ่าย ถือว่าเก่งมาก คนต่อไปนะคะ เอียนไรท์ค่ะ คนนี้นะคะเป็นตำนานนักเตะที่มีจิตวิญญาณในการทำประตูที่ดีมากค่ะ เขาทำประตูได้จากทุกที่นะคะ ไม่ว่าจะในหรือว่าระยะไหนก็ตามนะคะ แถมเขาเป็นนักเตะที่น่ายกย่องอีกด้วยนะคะ เป็นที่รู้จักกันในฐานะจอมถล่มประตูแห่งไฮบิวรี่นั่นเองค่ะ โรแบร์ ปิเรส นักเตะขวัญใจของแฟนบอลค่ะ เขาเนี่ยถูกคว้าตัวให้เข้ามาทำหน้าที่แทนทางฮัมมาร์คโอเวอร์มาส เป็นนักเตะที่จบสกอร์และก็เชื่อมเกมแฟนบอลทุกคนนะคะ ยอมรับในความสามารถของเขาเอามากๆเลยล่ะค่ะ เดวิด ซีแมน คนนี้นะคะเป็นนายทวารชาวอังกฤษค่ะ ถูกคว้าตัวมานะคะ จากสโมสร ควีนส์ปาร์ค เรนเจอร์ ด้วยราคาค่าตัวที่ 1.3 ล้านปอนด์ เขานะคะเป็นผู้รักษาประตูนะคะที่ไม่ทำให้ใครผิดหวังเลยค่ะ ผลงานของเขาค่อนข้างยอดเยี่ยมในปี 1991 นะคะ ด้วยการเก็บ 23 คลีนนะคะ แล้วก็เสียประตูไปเพียงแค่ 10 ลูกเท่านั้น นี่ถือเป็นฝีมือนายประตูที่ดีมาก เลียม เบรดี้นะคะ เป็นนักเตะตำแหน่งเพลย์เมเกอร์นะคะ ที่ดีที่สุดในเวลานั้น เขาคนนี้นะคะ เล่นให้กับทีมตั้งแต่ยังเป็นนักเรียน ผลงานก็คือยอดเยี่ยมนะคะ เขาเนี่ยถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเตะมากมายหลายคนนะคะ เพราะถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ทำผลงานได้ดีอย่างสม่ำเสมอ คนต่อไปนะคะ ชาลีจอร์จหนึ่งในนักเตะนะคะที่มาจากอะคาเดมี่ของสโมสรนะคะ คนนี้เนี่ยกลายเป็นนักเตะประวัติศาสตร์ที่ยอดเยี่ยมของทีมเลย เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะลูกยิง คนสุดท้ายนะคะ เพชรเจนนิง คนนี้นะคะเล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูค่ะ โดยเขาเริ่มเล่นกับทางสโมสรเนี่ยตั้งแต่ปี 1977 ถึง 1985 นะคะ ได้รับโอกาสนะคะ เฝ้าเสาไปถึง 327 นัด ซึ่งเขานะคะถือเป็นนักเตะเพียงคนเดียวที่เป็นตำนานของทีม ท็อตแนมฮอสเปอร์ และอาร์เซนอล เขาก็เป็นส่วนสำคัญที่นำให้ทีมนะคะ เข้าไปชิงถ้วย 4 ครั้งติดต่อกันด้วย นี่คือ 10 ตำนานนะคะที่ถูกรวบรวมเอาไว้นะคะ ก็ถือว่าเป็น 10 ตำนานที่หลายคนนะคะ ตามช่วงเวลาตามช่วงอายุก็น่าจะจดจำเขาได้นะคะ ซึ่งเชื่อว่าหลายคนยังมีอีกหลายๆคนในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่เป็นความสุขนะคะ รวมถึงเป็นตำนานของในใจของใครหลายๆคนที่เราอาจจะไม่ได้มาพูดถึงเนาะ ก็ใครนะคะที่มีตำนานของนักเตะอาร์เซนอลที่รู้สึกว่าเป็นหนึ่งในดวงใจของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงที่ก่อนหน้านี้นะคะ หรือปัจจุบันนะคะ ที่เปลี่ยนผ่านกันมาแล้วหลายรุ่นเนี่ย ก็สามารถบอกเบลได้เลยนะคะ มาคอมเมนต์ข้างล่างเลยว่าเนี่ยคือนักเตะในดวงใจของพี่ๆน้องๆทุกท่าน ที่รู้สึกว่านี่แหละมันเป็นตำนานในใจของผมนะคะ เบลก็อยากรอฟังเพื่อนเหมือนกันนะคะ ว่าตำนานของเพื่อนๆเนี่ยจะมีอยู่ใน1ใน10ของตำนานที่เบลพูดถึงไปหรือเปล่าค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะ จาก Arsenal Club ไทยค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปอ่านเข้าไปดูเข้าไปฟังได้นะคะยังคงมีอีกหลายเรื่องราวนะคะ ที่สามารถนำมาพูดถึงให้เพื่อนๆได้ฟังกันได้ค่ะยังคงมีอีกหลายทีมนะคะ ที่ยังเตะในรอบของแต่ละค่ำคืนนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะ เชื่อว่าใครหลายคนนะคะ ยังคงเฝ้าคอยทีมของตัวเองนะคะ ขึ้นเป็นอยู่ในอันดับที่ดีๆนะคะ ก็ยังคงได้ลุ้นได้เชียร์กันกว่าจะจบในลีกนี้ภาคสนามนี้นะคะ ในส่วนตรงไหนนะคะที่เบลพูดชื่อผิดหรือว่าอ่านชื่อ สำเนียงไม่ถูกต้องนะคะ ก็ต้องขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะ คงจะเข้าใจ ในเรื่องราวต่างๆที่เบลพูดถึงสรุปออกมาให้ฟังกันนะคะ แต่ถ้ายังไม่จุใจนะคะ ไปหาอ่านได้เลยนะคะ แน่นอนว่ามีเพื่อนได้อ่านกันอย่าง ครบถ้วนสมบูรณ์กว่านี้แน่นอน หวังว่าตอนนี้เพื่อนๆคงสบายกันดีนะคะ แล้วก็ดูแลร่างกายกันด้วย เพราะรู้สึกว่าพอมันเป็นช่วงอากาศร้อนนะคะ แล้วก็ฝุ่น ต่างๆก็จะเริ่มกลับมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นละอองปกตินะคะ หรือแม้กระทั่งฝุ่น PM นะ เพราะด้วยความที่ตอนนี้ฝนมันไม่ได้ตก อากาศมันจะเป็นอากาศร้อนลมที่พัดไปมานะคะ ฝนมันไม่ได้ตก มันก็ไม่ได้ชะล้างในส่วนแบบ ชั้นเมฆฝนท้องฟ้า หรือว่าลอยบนอากาศอะไรเงี้ย ก็ต้องดูแลกลับมา คิดว่าถ้ามามากกว่านี้เนี่ย จะชัดกว่านี้นะ เพราะว่ามันจะเหมือนหมอกเลย ทุกคนจะบอกเฮ้ยอากาศเย็นยังหนาวอยู่หรอ ไม่ใช่จ้า ฝุ่นเลยนะคะ ฝากดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ เบลขอส่งกำลังใจให้ในการ ดูแล take care ตัวเองด้วย วันนี้เบลขอบคุณค่ะ